เรามาต่อกันที่ อี พี สอง ทำ visa หน้าด่านเข้าประเทศจีนกันค่ะ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันนะคะ
วันนี้เราเดินทางไปทำ visa ที่บ่อหานนะคะ แต่ก่อนที่จะเดินทางไปทำ visa เราก็จะไปทานข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่ามาถึงช่วงพักเที่ยงพอดี เจ้าหน้าที่ทานข้าว เจ้าหน้าที่ตมก็พักเที่ยงเหมือนกันนะคะ เราก็เลยต้องไปทานข้าวก่อนที่จะไปทำ visa เข้าที่ประเทศจีนกันค่ะ
หลังจากที่เรามาถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงที่บ่อเต็นแล้วนะคะ เราก็เดินทางออกมาเพื่อที่จะไปทานข้าวที่บ่อเต็น ระหว่างรอทำ visa หน้าด่านที่ด่านบ่อหานนะคะ เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศที่บ่อเต็น มีตึกคาสิโนใหญ่และที่นี่มีดิวตี้ฟรีที่จะให้เรามาเดินช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ ก่อนไปช้อปปิ้งเรามาทานข้าวกันก่อนนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาที่ร้านอาหารแถวบ่อเต็นนะคะ ก่อนที่จะไปทำ visa หน้าด่านกัน มันเป็นช่วงพักเที่ยง เราก็มาหาอะไรทานที่บ่อเต็นแบบง่าย ๆนะคะ ตรงหน้าด่านบ่อเต็นนะคะ แถมบรรยากาศที่นี่ก็สวยด้วยค่ะ มีตึกคาสิโนใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะไปทานอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าด่านบ่อเต็นนี่เองค่ะ อยู่ใกล้ๆ เราก็จะทานง่าย ๆ กันเรามาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ
หลังจากเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเดินเล่นที่ดิวตี้ฟรีกันนะคะ
จะนั่งรถไปที่ดิวตี้ฟรีที่บ่อเต็นนะคะ นั่งรถคันนี้นะคะ
เพื่อความสะดวกสบาย แอดมินขอแนะนำว่าการทำ visa หน้าด่านต้องทำกับทัวร์เท่านั้นนะคะ เพราะระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทัวร์ไปทำ visa หน้าด่านให้กับเรา เราก็ได้มีเวลาทานข้าว และก็ช้อปปิ้งที่ดิวตี้ฟรีได้เลยนะคะ หรือการมาช้อปปิ้งที่ดิวตี้ฟรีบ่อเต็นเรามาในวันเดินทางกลับก็ได้นะคะ
ระหว่างที่เราจะรอรถไฟที่จะไปที่เวียงจันทน์นะคะ เราก็มาที่ดิวตี้ฟรีที่บ่อเต็นกันนะคะ มาตามมาดูว่าดิวตี้ฟรีข้างในมีอะไรบ้าง
ระหว่างที่เราช้อปปิ้ง เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำเอกสารข้ามด่านบ่อเต็นไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ
กันนะคะตอนนี้เรามาสแตมป์ออกลาวกันนะคะ ที่ด่านบ่อเต็นกันก่อนค่ะ แล้วก็ตามมาเลยค่ะ
ลูกค้าของเราก็นั่งรอบนรถบัสนะคะ เจ้าหน้าที่ตมก็จะดูเอกสารแล้วก็เช็คบุคคลที่จะข้ามหน้าด่านบ่อเต็นค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงด่านบ่อเต็นแล้วนะคะ เพื่อที่จะสแตมป์ออกประเทศลาว แล้วก็ไปที่ประเทศจีนกัน แล้วก็ก่อนที่จะเข้าประเทศจีนต้องทำวีซ่าก่อนนะคะ เรามาทำวีซ่าหน้าด่านกัน การทำวีซ่าหน้าด่านเป็นยังไงคะน้องไมค์
การทำวีซ่าหน้าด่านนะคะ เราไม่สามารถเดินทางเข้าไปทำเองได้เลยนะคะ เราจะต้องแจ้งทางบริษัททัวร์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำเอกสารในการขอวีซ่าข้ามด่านค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถติดต่อเข้าทางบริษัททัวร์เราได้เลยนะคะ ตรงนี้เรารับดำเนินการให้ค่ะ
ค่ะ เรารับทำวีซ่าหน้าด่านนะคะ ถ้าเกิดคนไหนอยากมาเที่ยวเอง หรืออยากเที่ยวผ่านทัวร์ เราสามารถที่จะติดต่อกับบริษัทเราได้นะคะ เรารับทำวีซ่าหน้าด่านค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สแตมป์บัตรจากบ่อเต็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าด่านบ่อหานกันค่ะ ไปทำวีซ่ากันที่ด่านบ่อหานค่ะ มาหลังจากทำวีซ่าเสร็จเราก็เข้าสู่ประเทศจีนนะคะ ทำวีซ่าเสร็จแล้วค่ะ พอทำวีซ่าเสร็จนะคะ เราก็ออกมาด้านนอก ใช้เวลาในการทำวีซ่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสำหรับกรุ๊ปเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่ากรุ๊ปสัก สามสิบ up ก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ อันนี้เรามากันสิบท่านก็ใช้เวลาประมาณนี้ค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ มาพี่หมวยมาชนแก้วที่นี่โมหาน รถ มาดูรถเมล์ที่โมหานกันนะคะ รถเมล์เขาก็มีแอร์นะคะ แอร์เย็นๆ เย็นมาก
หลังจากทำวีซ่าเข้าจีนกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้แอดมินจะพามานั่งรถเมล์ไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะนั่งไปด่านบ่อหานเพื่อไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง เดินทางไป สิบสอง ปันนากันค่ะ
ตอนนี้เราถึงสถานีโมหานแล้วค่ะ ที่โมหานประเทศจีน
เรามาเดินทางต่อไปที่ สิบสอง ปันนากันค่ะ ถึง สิบสอง ปันนาแล้วค่ะ